ตะลุยกินเที่ยวย่านบางรัก หนึ่งในย่านที่มีร้านของกินระดับตำนานมากมาย และที่เที่ยวหลายแห่งยาวไปตลอดเส้นถนนเจริญกรุง จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ศาลเจ้าบางรัก หรือศาลเจ้าเจียวเองเบี้ยว อยู่ติดกับ BTS สะพานตากสินเลย เป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า 150 ปี ด้านในมีเทพเจ้าหลายองค์ให้เราได้มาสักการะบูชา ไหว้ขอพรกันเสร็จเดินมาทางด้านหลังเซ็นทรัลบางรักก็จะเจอกับโครงการมาบางรัก ที่รวมสตรีทฟู้ดร้านดังไว้หลายร้าน แล้วก็มีโซนเสื้อผ้าด้วยมีครบจบในที่เดียว เดินข้ามฝั่งมาก็จะเจอกับร้านน้ำขมในตำนาน นอกจากน้ำขมก็มีน้ำสมุนไพรอื่นๆด้วยนะ ได้กินแล้วเย็นชื่นใจ ระหว่างที่เดินอยู่ก็บังเอิญเจอกับร้านขนมปังสังขยาอยู่ในตรอกเล็กๆ ชื่อว่าร้านจุ้งเม้ง เปิดมานานกว่า 80 ปีแล้ว มีสังขยาให้เลือกเป็นรสใบเตยกับชาไทยหวานนัวมากสำหรับข้าวมื้อแรก ก็แวะมาที่ร้านประจักษ์เป็ดย่าง ตำนานความอร่อยกว่า 100 ปี เราเลือกสั่งเมนูขายดีอย่างข้าวหน้าเป็ดและบะหมี่แห้งหมูแดง ก็ลองสั่งมาชิมกันได้ ไปกันต่อที่ร้านเชียนข้าวมันไก่บางรัก ราคาเริ่มต้นแค่ 30 บาท เนื้อไก่นุ่ม ข้าวมันหอม น้ำจิ้มรสเข้มข้น อย่าลืมสั่งปอเปียะทอดมากินเล่นด้วยนะ อีกหนึ่งร้านที่ต้องแวะเมื่อมาบางรักคือปั้นลี่เบเกอรี่ เปิดมานานกว่า 70 ปี มีเบเกอรี่ให้เลือกหลายแบบ แถมราคาไม่แพงด้วย พักการกินมาไหว้พระที่วัดสวนพลู ชมความสวยงามของอุโบสถปูนปั้นสีขาว ศาลเจ้าแม่กวนอิมกลางน้ำ และหมู่กุฏิขนมปังขิง ที่กินที่เที่ยวในย่านบางรักยังไม่หมดแค่นี้ ใน EP หน้าเราจะพาไปที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลย